สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดงานกาชาดประจำปี 2567 เวลา 17:08 น.วันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยเสด็จพระราชดำเนินไปยังสวนลุมพินีทรงเปิดงานกาชาดประจำปี 2567 ภายใต้แนวคิดทศมราชา 72 พรรษาถวายพระพรเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระบรมราชูปถัมภกสภากาชาดไทยเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 และเพื่อเผยแพร่พระมหากรุณาธิคุณและพระราชกรณียกิจขององค์พระบรมราชูปถัมภกสภากาชาดไทยองค์สภานายิกาสภากาชาดไทยและองค์อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยรวมถึงเผยแพร่ภารกิจของสภากาชาดไทยและสร้างการมีส่วนร่วมกับหน่วยงานต่างๆเพื่อหารายได้โดยเสด็จพระราชกุศลบำรุงสภากาชาดไทยในการบรรเทาทุกข์บำรุงสุขกำจัดภัยแก่ประชาชนผู้ยากไร้ด้อยโอกาสและผู้ประสบภัยพิบัติ โอกาสนี้พระราชทานเกียรติบัตรแก่ผู้ชนะการประกวดร้านกาชาดเฉลิมพระเกียรติผู้ชนะการประกวดผู้สูงวัยสุขภาพดีและผู้ให้การสนับสนุนการจัดงานพร้อมกันนี้หน่วยงานที่ร่วมออกร้านกาชาดและผู้มีจิตศรัทธาเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลบำรุงสภากาชาดไทย ในการนี้ทอดพระเนตรการแสดงขับเสภาประกอบการแสดงโขนเฉลิมพระเกียรติชุดทศมราชา 72 พรรษามหามงคลสมโภชเป็นบทเสภาที่ร้อยเรียงเรื่องราวพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อสภากาชาดไทยและปวงชนชาวไทยการบรรเลงบทเพลงเฉลิมพระเกียรติประกอบการแสดงระบำน้ำพุโดยวงดุริยางค์ราชนาวีกองดุริยางค์ทหารเรือฐานทัพเรือกรุงเทพในบทเพลง 72 พรรษามหามงคล จากนั้นทรงเปิดงานกาชาดประจำปี 2567 ซึ่งปีนี้จัดให้มีกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติเพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอาทิ กิจกรรมโคมถวายพระพร การแสดงประดับไฟแสงแห่งพระบารมี การจัดแสดงว่าวเฉลิมพระเกียรติ กิจกรรมจุดเทียนชัยถวายพระพรชัยมงคลส่วนกิจกรรมรื่นเริงเปี่ยมสุขณสวนลุมพินี มีการเสี่ยงโชคชิงรางวัลในรูปแบบต่างๆ และการลุ้นรางวัลกับสลากบำรุงสภากาชาดไทย นอกจากนี้ยังมีการออกร้านของหน่วยงานต่างๆ และการจำหน่ายผลิตภัณฑ์จากร้านโครงการส่วนพระองค์อาทิ ร้านสมเด็จองค์สภานายิกาสภากาชาดไทย ร้านอุปนายิกาสภากาชาดไทย ร้านโครงการส่วนพระองค์สวนจิตรลดา ร้านมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย ร้านมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงมูลนิธิชัยพัฒนา โครงการทหารพันดีในการนี้ทอดพระเนตรการประมูลผักดองวังสะปทุม แล้วพระราชทานแก่ผู้ชนะการประมูล ภายในงานยังมีการออกร้านจำหน่ายอาหารเมนูดังจากร้านค้าที่ร่วมงานกว่า 100 ร้านค้า บริการตรวจสุขภาพฟรี รวมทั้งมีการแสดงจากศิลปิน นักร้อง นักเรียนนักศึกษา และเยาวชนคนรุ่นใหม่ การแสดงศิลปวัฒนธรรม แฟชั่นโชว์ผ้าไทยในสวนจากดีไซเนอร์รุ่นใหม่โดยขอความร่วมมือให้ใช้รถสาธารณะเพื่อความสะดวกในการเดินทาง รณรงค์การใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติก เน้นใช้บรรจุภัณฑ์ที่นำกลับมารีไซเคิลได้ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมงานกาชาดออนไลน์บนแพลตฟอร์ม redcross.org พบกับ map งานกาชาดในรูปแบบ Fantasy Art Style กับ 3 กิจกรรมเฉลิมพระเกียรติบนเกาะลอยฟ้า และ 13 กิจกรรมสุดหรรษาบนเกาะงานกาชาดออนไลน์ผู้ที่สนใจสามารถร่วมงานได้จนถึงวันที่ 22 ธันวาคม 2567
พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนทรงเปิดงานให้สุวัฒนาด้วยความรัก เวลา 16 นาฬิกาวันนี้พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนเสด็จไปยังวังรื่นฤดีทรงเปิดงานให้สุวัฒนาด้วยความรักซึ่งมูลนิธิเพชรรัตน์สุวัฒนาร่วมกับโครงการ Night at the Museum Festival 2024 จัดขึ้นในโอกาส 100 ปีราชาภิเษกสมรสพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวกับพระนางเจ้าสุวัฒนาพระวรราชเทวีและเพื่อเชิญชวนประชาชนร่วมบริจาคเงินสมทบทุนการก่อสร้างอาคารหอพักสำหรับนักเรียนที่มีความต้องการพิเศษและนักเรียนกลุ่มชาติพันธุ์ซึ่งอาศัยอยู่ในพื้นที่ห่างไกลณโรงเรียนห้องสอนศึกษาในพระอุปถัมภ์จังหวัดแม่ฮ่องสอน ในการนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการให้สุวัฒนาด้วยความรักซึ่งจะแสดงวัตถุทรงคุณค่าอันเป็นประจักษ์พยานแห่งความรักของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวกับพระนางเจ้าสุวัฒนาพระวรราชเทวีโดยมีพระธรรมรงค์อภิเษกสมรสพระราชทานฉลองพระองค์ในวันราชาภิเษกสมรสและพระราชหัตถเลขาในรัชกาลที่ 6 และทอดพระเนตรนิทรรศการงานสมรสในสมัยรัชกาลที่ 6นอกจากนี้ภายในงานยังมีร้านค้าจำหน่ายหนังสือให้สุวัฒนาด้วยความรักของที่ระลึกผลิตภัณฑ์รื่นฤดีผู้ที่สนใจสามารถเข้าชมงานได้จนถึงวันที่ 15 ธันวาคม 2567 ตั้งแต่เวลา 14 นาฬิกาถึงเวลา 20 นาฬิกา มูลนิธิเพชรรัตน์สุวัฒนาเป็นองค์กรสาธารณกุศลที่สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีและพระนางเจ้าสุวัฒนาพระวรราชเทวีรัชกาลที่ 6 พระราชทานและประธานกำหนดไว้เพื่อดำเนินงานสนองพระราชปณิธานและสืบสานพระกรณียกิจทุกด้าน
องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปในการบำเพ็ญพระราชกุศลในงานวันกรมพระปรมานุชิตชิโนรส เวลา 15:56 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศลในงานวันกรมพระประมานุชิตชิโนรสณวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามโดยวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามร่วมกับชุมนุมภาษาไทยภาควิชาภาษาไทยคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจัดงานขึ้นเป็นปีที่ 65 ระหว่างวันที่ 9 ถึง 11 ธันวาคม 2567 เพื่อน้อมรำลึกถึงพระเกียรติคุณของสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระปรมานุชิตชิโนรสพระผู้ทรงเป็นรัตนกวีและรัตนบุรุษของชาติไทยและของโลก สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระประมานุชิตชิโนรสทรงเป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชประสูติเมื่อปี 2333 ทรงผนวดเป็นสามเณรณวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามทรงดำรงมั่นอยู่ในภิกษุเพศตลอดพระชนชีพทรงเป็นปราชญ์ผู้เจนจบทั้งคดีโลกและคดีธรรมมีพระจริยวัตรอันงดงามบริสุทธิ์ทรงประกอบพระกรณียกิจนานับประการอาทิทรงเป็นพระอุปัชฌาจารย์แห่งเจ้านายในพระบรมราชจักรีวงศ์และสามัญชนและมีพระเกียรติคุณในทางอักษรศาสตร์ โดยในปี 2533 ทรงได้รับการยกย่องจากองค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติว่าทรงมีผลงานทางวัฒนธรรมดีเด่นโดยการจัดงานในปีนี้มีกิจกรรมต่างๆได้แก่การเทศมหาชาติการบรรยายวิชาการการแข่งขันตอบปัญหาวิชาการการประกวดอ่านร้อยแก้วการประกวดอ่านทำนองเสนาะและการประกวดเล่านิทานประกอบการแสดง พร้อมกันนี้ผู้แทนพระองค์มอบรางวัลการประกวดและมอบทุนการศึกษาแก่นักเรียนและนิสิตด้วย
ผู้แทนพระองค์สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเชิญถุงพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสจังหวัดยะลาและจังหวัดปัตตานี ที่จังหวัดนราธิวาสสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาโปรดให้พลเอกศิวะพระมรทัตกรมวังผู้ใหญ่ประจำวังสุโขทัยเป็นผู้แทนพระองค์เชิญถุงพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวน 1,000 ถุงไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสณองค์การบริหารส่วนตำบลไพรวันอำเภอตากใบเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนพร้อมลงพื้นที่เชิญถุงพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ผู้สูงอายุในพื้นที่ตำบลไพรวันจำนวน3ครอบครัวเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ จังหวัดนราธิวาสเกิดสถานการณ์อุทกภัยเมื่อวันที่ 26 ถึง 29 พฤศจิกายน 2567 จำนวน 13 อำเภอ 77 ตำบล 591 หมู่บ้าน 78 ชุมชน ราษฎรได้รับผลกระทบ 18,884 คน จาก 98,127 ครัวเรือน มีผู้บาดเจ็บ 1 คนเสียชีวิต 4 คน บ้านเสียหายทั้งหลัง 2 หลัง และเสียหายบางส่วน 27 หลัง โดยมัสยิด วัดศาลเจ้า สถานที่ราชการเสียหายหลายแห่ง พื้นที่การเกษตรประมงปศุสัตว์ได้รับผลกระทบกว่าหมื่นไร่ โดยสถานการณ์ปัจจุบันคลี่คลายเข้าสู่ภาวะปกติทุกพื้นที่แล้ว ส่วนที่จังหวัดยะลาผู้แทนพระองค์เชิญถุงพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวน 1,000 ถุงไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดยะลาณหอประชุมที่ว่าการอำเภอรามันโดยจังหวัดยะลามีพื้นที่ประสบอุทกภัย 8 อำเภอ 58 ตำบล 378 หมู่บ้าน 57 ชุมชนราษฎรได้รับผลกระทบ 215,148 คน จาก 68,383 ครัวเรือน มีผู้เสียชีวิต 6 คน อพยพ 9,959 คน บ้านเรือนเสียหาย 127 หลัง โดยประเมินความเสียหายของพื้นที่การเกษตรเบื้องต้น ประมาณกว่า 50,000 ไร่ ประมงกว่า 300 ไร่ สิ่งสาธารณประโยชน์เสียหาย ประกอบด้วยถนน 196 สาย สะพาน 10 แห่ง เสาไฟฟ้า 127 ต้น ขณะนี้สถานการณ์ได้คลี่คลายแล้วทั้ง 8 อำเภอพร้อมกันนี้ผู้แทนพระองค์ได้เชิญถุงพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ผู้สูงอายุในพื้นที่ตำบลกายูบอเกาะอำเภอรามันจำนวน 3 ครอบครัวด้วย และที่องค์การบริหารส่วนตำบลเมาะวาวีอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีผู้แทนพระองค์เชิญถุงพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวน 1,000 ถุงไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดปัตตานีพร้อมลงพื้นที่เชิญถุงพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ผู้สูงอายุในพื้นที่ตำบลเมาะวาวีจำนวน 3 ครอบครัวด้วยทรงห่วงใยราษฎรทุกหมู่เหล่าที่ประสบความเดือดร้อนจากเหตุอุทกภัยจังหวัดปัตตานีมีพื้นที่ประสบอุทกภัย 2 อำเภอ 4 ตำบล 5 หมู่บ้าน ราษฎรได้รับผลกระทบ 3,783 คน จาก 1,187 ครัวเรือน มีผู้เสียชีวิต 7 คน โดยพื้นที่การเกษตรและประมงเสียหาย 12 อำเภอ ที่ผ่านมาได้จัดตั้งโรงครัวพระราชทาน 1 แห่ง โรงครัวสนามระดับอำเภอ 11 อำเภอ 12 แห่ง โรงครัวสนามขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 41 แห่ง และโรงครัวประกอบอาหารและน้ำดื่ม ณ ศาลากลางจังหวัดปัตตานี พร้อมจัดตั้งศูนย์พักพิงระดับจังหวัด 5 แห่ง โดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ดำเนินการช่วยเหลือราษฎรตามมาตรการต่างๆแล้ว
นายเกษมวัฒนชัยองคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบภัยหนาวในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์และจังหวัดพิจิตร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายเกษมวัฒนชัยองคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญผ้าห่มกันหนาวพระราชทานจำนวน 2,500 ผืนและชุดยาเวชภัณฑ์ไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบภัยหนาวในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ณหอประชุมที่ว่าการอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ด้วยทรงห่วงใยราษฎรที่ประสบความเดือดร้อนและลงพื้นที่เชิญผ้าห่มกันหนาวพระราชทานไปมอบแก่ครอบครัวราษฎรในพื้นที่อำเภอหล่มสักจำนวน 3 ครอบครัว จังหวัดเพชรบูรณ์มี 11 อำเภอ 117 ตำบล 1,439 หมู่บ้าน สภาพภูมิประเทศส่วนใหญ่เป็นที่ราบสูง ล้อมรอบด้วยภูเขา ทำให้ในฤดูหนาวจะมีอากาศที่หนาวเย็นและหนาวจัด โดยเฉพาะพื้นที่ราบเชิงเขา เทือกภูเขาสูง ส่งผลให้ราษฎรผู้สูงอายุ เด็ก และผู้ที่มีฐานะยากจน และผู้ทุพพลภาพ ได้รับผลกระทบใน 6 อำเภอ ได้แก่อำเภอหล่มสัก อำเภอหล่มเก่า อำเภอเขาค้อ อำเภอน้ำหนาว อำเภอชนแดน และอำเภอวังโป่ง และที่โรงเรียนบางมูลนาคภูมิวิทยาคม อำเภอบางมูลนาค จังหวัดพิจิตร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรี ร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญผ้าห่มกันหนาวพระราชทานจำนวน 2,500 ผืน และชุดยาเวชภัณฑ์ไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบภัยหนาวในพื้นที่จังหวัดพิจิตรพร้อมเชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าว เพื่อบำรุงขวัญกำลังใจแก่ราษฎรและเจ้าหน้าที่ก่อนลงพื้นที่เชิญผ้าห่มกันหนาวพระราชทานไปมอบแก่ราษฎรในพื้นที่อำเภอบางมูลนาคจำนวน 4 ครอบครัว จังหวัดพิจิตรมี 12 อำเภอ 89 ตำบล 888 หมู่บ้าน มีพื้นที่ราบลุ่มตอนกลาง และค่อยสูงขึ้นทางทิศตะวันออก ได้รับผลกระทบจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นทุกปี โดยเฉพาะพื้นที่ที่ประชาชนอาศัยอยู่ติดลำน้ำในถิ่นทุรกันดารและในพื้นที่ที่มีป่าไม้อุดมสมบูรณ์ ส่งผลให้ผู้สูงอายุ ผู้มีฐานะยากจน เด็กและผู้ทุพพลภาพจากเกือบทุกอำเภอเช่น อำเภอสากเหล็ก อำเภอสามงาม อำเภอดงเจริญ และอำเภอบางมูลนาค ได้รับผลกระทบจากอากาศที่หนาวเย็น
พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีเป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการระหว่างมูลนิธิพระดาบสกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกเขตพื้นที่อุเทนถวายพลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีเป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการระหว่างมูลนิธิพระดาบสกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกเพื่อร่วมมือพัฒนาหลักสูตรระยะสั้นการเรียนการสอนการวิจัยการแลกเปลี่ยนบุคลากรการใช้อาคารสถานที่ครุภัณฑ์และห้องปฏิบัติการในระยะเวลา 5 ปีโดยมีแผนเปิดหลักสูตรก่อสร้างระยะเวลา 1 ปีในปี 2568 ซึ่งเป็นหลักสูตรใหม่เพื่อเพิ่มโอกาสทางอาชีพมากขึ้นทั้งนี้มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกมุ่งเน้นผลิตบัณฑิตที่มีความรู้ด้านนวัตกรรมเทคโนโลยีสู่สังคมผู้ประกอบการมีคุณธรรมมีความคิดสร้างสรรค์โดยคณะวิศวกรรมศาสตร์และสถาปัตยกรรมศาสตร์เขตพื้นที่อุเทนถวายก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2477 เป็นโรงเรียนช่างก่อสร้างแห่งแรกของไทยมีความโดดเด่นการผลิตบัณฑิตมีทักษะและมีความชำนาญด้านโยธาการก่อสร้างและสถาปัตยกรรมโรงเรียนพระดาบสจัดตั้งขึ้นตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเป็นสถานที่ฝึกอบรมให้ความรู้ทักษะวิชาชีพและทักษะชีวิตแก่ผู้ยากจนและได้โอกาสทางการศึกษาเพื่อนำความรู้ไปประกอบอาชีพเลี้ยงตนเองและครอบครัวปัจจุบันเปิดสอนวิชาชีพระดับประกาศนียบัตรพระดาบสหลักสูตร 1 ปีใน 8 หลักสูตร